ข้อควรระวังและข้อห้ามเลยเมื่อเราไปประเทศอินเดียก็คือรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ อย่าไว้ใจใครนะฮะต้องระมัดระวังมาก เช่นการเดินทางในเรื่องของกระเป๋าเดินทางจะต้องเลือกกระเป๋าอย่างดีนะเพราะความปลอดภัยในทุกที่แหละครับ ไม่ใช่แค่อินเดียในทุกๆที่ยังคงมีมิจฉาชีพเกิดขึ้นนะครับ เอกสารสำคัญให้พกติดตัวเราไว้สำคัญมากๆคือการเจรจาอย่างที่ผมบอกในเบื้องต้นว่าการเจรจาการต่อรองใดๆนั้นเนี่ยจะต้องใช้ความสามารถเป็นอย่างมากนะครับ เจรจาแล้วอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ตกลงกันในราคานี้ แต่พอไปจ่ายหน้างานแล้วเนี่ยเขาขอราคานั้นทุกท่านจะต้องใจแข็งมากๆนะครับที่จะเป็นคนดุนิดนึงว่าไม่ได้ต้องราคานี้แล้วก็หักดิบเดินหันหลังออกมาเลยครับจ่ายแล้วก็หันหลังออกมาเลย คนไทยใจดีมากๆครับผมมีความเมตตาสูงชอบที่จะเดินทางไปแล้วก็มักที่จะแจกทานให้ทานกับเด็กๆนะครับหรือว่ากลุ่มคนที่มาขอทานที่นั่นมีเป็นจำนวนมาก ต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะแจกให้ได้กับทุกคน บางครั้งและบ่อยครั้งที่เราให้ไปแล้วเป็นเงินนะครับ แล้วก็ผู้คนก็จะหลั่งไหลถาโถมเข้ามา ตอนแรกจะมอบแค่เด็กคนเดียว สองคน สามคน หลังจากนั้นไม่เกินพริบตาครับเขาก็จะแห่กันเข้ามา แห่กันเข้ามาจนคุณไม่สามารถที่จะประคับประคองตัวเองได้ อาจจะล้มกองอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทรัพย์สินของคุณก็จะหายไปได้ ไม่ใช่เป็นการปล้นนะครับ แต่ในเมื่อคุณเลือกที่จะให้แล้วเขาก็คิดว่าคุณให้เขา เขาก็เอาไปหมดเลย ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เป็นไปได้นะครับ อย่าเพิ่งให้ก่อน ปรึกษากับคนอินเดียในท้องถิ่นที่มากับเราก็ได้ หรือปรึกษาคนที่อยู่ใกล้ชิดของเราที่รู้สึกปลอดภัย เลือกในพื้นที่ปลอดภัยแล้วค่อยที่จะมอบให้เขาดีกว่านะครับ ถ้าติดตามชมรายการของเรานั้นตลอดทุกๆ อี พี จะได้รู้ว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ และทำไปแล้วจะได้ผลเป็นยังไงบ้าง ตลอดรายการของเรามีให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนเลย ที่สำคัญแล้วนั้นการที่จะต้องเดินทางไปอินเดียเราจะต้องเตรียมตัวเยอะเลยครับผมด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะเจ้าโควิดเนี่ยแหละครับ เดิมเนี่ยการเดินทางไปอินเดียจะไม่ต้องเตรียมอะไรมากมาย เพียงแค่มีวีซ่ามีพาสปอร์ตนะแต่ณปัจจุบันจะต้องใช้ผลตรวจโควิด สิ่งแรกที่ทุกท่านจะต้องเตรียมไปก็จะต้องมีเอกสารสำคัญประจำตัวคือพาสปอร์ตนะหนังสือเดินทาง สอง จะต้องมีวีซ่าทำวีซ่าแบบ e-visa หรือแบบไหนก็ได้ แต่ถ้าจะสะดวก e-visa เดี๋ยวนี้ทำง่ายมากเลยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้รับการอนุมัติแล้ว